จุดจบของรัฐบาลทหารใกล้จะมาถึงแล้วจริงๆหรือไม่ และทางออกของรัฐบาลทหารพม่าภายใต้การนำของมินอ่องหล่ายจะไปจบที่จุดไหน แล้วอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายต่อต้านได้เปรียบในช่วงนี้
Y WORLD
จากข้อมูลขององค์การสหประชาชาติเปิดเผยว่าภายหลังที่พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายยึดอำนาจรัฐบาลทหารพลเรือนและบริหารประเทศผ่านสภาบริหารแห่งรัฐเมียนมาหรือ SAC มากว่า 3 ปีแล้วแต่อย่างไรก็ตามหนทางทางการเมืองของเขากลับไม่ราบรื่นอย่างที่คิดและถูกต่อต้านอย่างหนักรัฐบาลพลัดถิ่นและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆส่งผลให้เมียนมาตกอยู่ในสภาพสงครามการเมืองทำให้ประชาชนกว่า 2.6 ล้านคนกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศและพลเรือนจำนวนหลายพันคนถูกฆ่าชีวิตทั้งนี้นะคะจากความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องของกองทัพเมียนมานับตั้งแต่เกิดปฏิบัติการ 1027 ซึ่งนำโดยกลุ่มพลดอนภาพและถูกตีค่ายทหารในพื้นที่ต่างๆกำลังทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่ารัฐบาลทหารกำลังเพลี่ยงพล้ำและกำลังเข้าใกล้จุดจบเร็วๆนี้แต่ความพ่ายแพ้ของ SAC ที่หลายฝ่ายมองว่ากำลังจะเกิดขึ้นนั้นจะมีคำนิยามคำว่าพ่ายแพ้อย่างไรเพราะถ้าจะบอกว่าความพ่ายแพ้ในที่นี้หมายถึงการที่ทหารพม่ายอมเจรจากับฝ่ายต่อต้านหรือนักรบกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆพื้นที่ที่ตนเองพ่ายแพ้หรือยอมจำนนและยอมให้กลุ่มที่ชนะยึดครองพื้นที่ไปก่อนนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้สูงกลับกันหากจะมองว่าเป็นการยอมแพ้ที่หมายถึงทหารพม่าทั้งประเทศรวมถึง SAC ประกาศออกจากการเมืองและยอมรับอำนาจเหนือของพลเรือนและให้ NUG หรือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติกับกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันปกครองประเทศจนนำไปสู่การสร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตยก็คิดว่าน่าจะไปไม่ถึงจุดนั้นนั่นก็เพราะกองทัพพม่าคงไม่ต้องการให้ชนกลุ่มน้อยเข้าถือครองดินแดนเป็นจำนวนมากจนเกินไปเพราะจะเป็นอันตรายและนำไปสู่การล่มสลายของสหภาพเมียนมาในความคิดของกลุ่มทหารชนชั้นนำซึ่งมีมาอย่างยาวนานค่ะดังนั้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาตามที่สำนักข่าวต่างๆตีข่าวการแตกพ่ายของค่ายทหารที่เมียวดีจากกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงทั้ง KNLA KNU PDF ก็ยังไม่น่าเป็นความพ่ายแพ้ตามบริบทข้อหลังหากแต่ถ้ายึดพะอันและมาละแมงหรือพะโคมาได้ก่อนค่อยมาว่ากันอีกทีเพราะหากจะพูดเชิงว่าวันนี้เมียวดีแตกวันหน้าย่างกุ้งแตกแน่คงจะดูเป็นการหลงคารมนักวิชาการมากเกินไปเนื่องจากเมียวดีอยู่ห่างจากพะอัน 3 ชั่วโมงครึ่งห่างจากย่างกุ้ง 7 ชั่วโมงแล้วถ้าจะยึดจริงจะยึดย่างกุ้งไปทำไมเพราะเมืองจุดยุทธศาสตร์ของพม่าจริงๆอยู่ที่เนปิดอร์ซึ่งมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนค่ะพูดง่ายๆก็คือต่อให้กองทัพพม่าจะสูญเสียพื้นที่ควบคุมให้กับฝ่ายต่อต้านมากขึ้นแค่ไหนแต่หากมองในภาพรวมแล้วทางกองทัพพม่ายังไม่ได้สูญเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญดังที่กล่าวไปรวมถึงเมืองลาเซียวที่เป็นเมืองใหญ่ที่สุดทางรัฐฉานตอนเหนือรวมถึงเมืองมายิจินาซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐคชินและเป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการทหารเมียนมาที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือของประเทศทั้งหมดเลยค่ะดังนั้นหากจะมองจุดจบที่เป็นไปได้ของ SAC อาจจะต้องมองในเชิงความพ่ายแพ้ของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย และองคาพยพของรัฐบาลทหารที่เข้าสู่อำนาจจากการรัฐประหารครั้งล่าสุด เพียงแต่ภาพหลังจากนั้นเช่นการสร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตยหลัง SAC ลงจากอำนาจนั้น ก็คงจะไม่ง่ายเช่นกัน เพราะต้องเข้าใจก่อนค่ะว่า NUG เองก็ไม่ใช่ว่าจะพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม เพื่อให้เห็นพ้องในอุดมการณ์ของตนได้ เพราะถ้าหาก NUG ได้กลับมาบริหารประเทศจริง แล้วลองไปไล่ดูรายชื่อจะพบว่าคนที่เข้าร่วมในตอนหลัง ส่วนใหญ่มาจากพรรค NLD สันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยทั้งนั้น ซึ่งจะทำให้หลายฝ่ายมองว่า NUG ก็ไม่ต่างจาก NLD ส่งผลให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ คงไม่ยอมรับอีกด้วยนั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นแม้ในเบื้องลึกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐฉานตอนเหนือ และรัฐคะฉิ่นรวมถึง NUG นำมาใช้นั้น ส่วนใหญ่จะได้รับมาจากจีน ซึ่งผ่านการรับส่งต่อกันเป็นทอดๆ จนทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ของฝ่ายต่อต้านดูมีภาษีกว่าครั้งไหนๆ ตั้งแต่หลังพม่าได้เอกราชจากอังกฤษในปี 1948
แต่นั่นก็เพื่อต้องการควบคุมเกมภูมิรัฐศาสตร์ในเมียนมา
และกันท่ามหาอำนาจอย่างอินเดียและสหรัฐอเมริกา
ไม่ให้เข้ามาแผ่อำนาจในนี้
ทว่าในขณะเดียวกันก็เพื่อปลดล็อกให้ทหารพม่ายังอยู่ในวงเจรจากับฝ่ายต่อต้านด้วย ซึ่งนี่คือกลยุทธ์ของจีน ฉะนั้นจุดจบของรัฐบาลทหารเมียนมาจะใกล้มาถึงหรือไม่ อย่างน้อยๆก็คงไม่ใช่การยอมแพ้ ที่หมายถึงทหารพม่าทั้งประเทศ รวมถึง SAC ประกาศตัวออกจากการเมือง และยอมรับอำนาจของพลเรือน หรือให้ NUG ที่จะเข้ามาสานต่อ เผลอๆนะคะ รัฐบาลพม่าอาจพลิกเกมโต้คืนได้ในเร็ววันด้วยซ้ำไป หากมีใครไฟเขียว
Y WORLD.